เออสวัสดีครับ สวัสดีรอบเย็นนะครับแม่แม่ วันนี้ทีมงานก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครับมาจากบ้านนะครับผม เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ แต่ว่า มันหาทางเข้าไม่ได้ครับคนนำทาง ไม่รู้ว่าพาไปไหน นะครับ
เอามันไม่ยังเอามัน
เอ้ยคือได้เข้ามาทางนี้ ผู้ใดนำทางมาพี่ ไปครับรถพังน้ำมนต์นะครับคันนี้ไอ โชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์ควันมนต์ <laughs> งานหลายแต่เนาะควันมนต์เนาะ <laughs> โอ้ มา มาถึงโดยปลอดภัยนะครับเดี๋ยว จะเอาช้างลงตรงนี้นะครับไหลไหลไหลรถไหล เอาช้างลงรถไปผูกตรงนี้นะครับแล้วก็เอารถเข้าไปจอดข้างในวัดนะครับ
อย่างเดียวนอนอยากนอนแน่พวกแต่ว่าว่ากันนอน
ก็ยายบุญมีนะครับ กำลังจะลงรถไปผูกนะครับโอ้โอ้แม่ควันคล่องแคล่วมากแม่ควันคล่องมากเลยว้ากดเบาๆเนี่ยเธอ <laughs> คล่องแคล่วมากเลย เออนั่นกวดใส่มัน <laughs> แม่ควันแม่ควัน สุดยอดนะครับ โอ้ลงรถแบบคล่องมากเลยคุณยายอู้ดูอะบุบบับบุบบับว้าสุดยอดเลย มาแล้ว วันนี้ก็เดินทางมา สองเชือกแต่มาพร้อมกัน สี่เชือกใช่ไหมแต่ว่ายังไม่เข้ามาอีกสองคันไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนหาทางเข้าเจอหรือเปล่านะครับ อีกสองคันบ่ ไปครับส่งยายไปผูกครับไปผูก <laughs> ลองของไหม ไปแล้วก็รอแห่พรุ่งนี้นะครับแม่แม่รอรับชมได้นะครับผมนี่ก็เป็นน้องน้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์ พิเศษนะครับวันนี้มาพิเศษครับผม ไปเข้าวัดเลยเข้าวัด โมเบลครับมาถึงแล้วโมเบล ก็กำลังถอยรถหาที่จอดนะครับผมไปในทางเลยไปในทางเลยถอยถอยต่อดากรถอีปีเลย เออสถานที่มันคับแคบนะครับผมก็เลยต้อง เบียดเบียดกันอยู่ครับผมนี่น้องน้ำมนต์ก็จะออกมานี่นะครับ อ่ะซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย เดินหน้าไหมเดินหน้าไหมสิจอดนี่ตี จอดนี้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสั่งลงก่อนก็ได้ พอพอพอ พอก่อนพอก่อนเอาสั่งลงก่อนค่อยหยับรถไหม อ่ะลงมาน้ำมนต์ ลงรถจะลงรถไหม
จะลงน้ำมัน
เออเออเออ
น้ำมันเบรกบ่มีพ่อแอเลย
เอา
นี่คนแย่เบิ่งแต่ว่ามันแบบว่า แย่เบิ่งนี่บ่มีเลยนี่
มันซื้อได้กูไว้ร้อยนึงเลยบางมาจะลง
คือบ่เติม
เติมหมดอยู่บ่
มาลงมาน้ำมนต์เร็วเร็วจะลงไหมเนี่ยน้ำมนต์จอมลีลา แบงค์ไทยคลิปเลี้ยวเนี่ย หมอบ่เป็นยัง โอ้เล่นตัวเล่นตัวไม่กล้าลงรถครับสวัสดีค่ะลงรถมาแล้วก็สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลย
<laughs> เด็กๆก็มารอชมกันเยอะมากมายเลยนะครับผมโอ้โหถูกใจถูกใจครับผม
ว้าสูกินต่อเพียง
ล้างล้างรถที่เพิ่มหน่อยล้างรถที่เพิ่มไปจะมาตอกหลัก
กินหญ้าอยู่นั่นจุกแท้ๆสร้างน้อย
พี่น้องพี่น้อง
<laughs> ช้างตัวเดียวคนจับเยอะจังเลย <laughs> ไปหากินหญ้า นี่ละ แล้วเราก็จะได้ไปเอาช้างลงน้ำแล้วเหมือนกันนะครับ
กูกินน้ำมันนึงบ่กินน้ำเมื่อยรถอยู่
ไป ส่งน้ำมนต์ไปเข้าที่นอนนะครับ ติดตาม ติดตามไปติดตามไป นอนในเต็นท์ก็ได้เด้อกลางเต็นท์มันนอนก็ได้ <laughs> ไปพุ่น งอพุ่นหญ้างามอยู่พุ่น
ฮะ ถอยมาถอย
เนี่ย
เก็บทิพเข้าไป
เย็บติบบ่
เอาใช้มาก่อนใช้มา
โอ้ยเด็กๆมาลุ่มครับผมลุ่มลุ่มช้างน้องน้ำมนต์ ช้างหายเหลือแต่คน คนเยอะมากเลยนะครับ เออ ให้ขี่ช้างด้วยนะครับ เดี๋ยวปูเป้ลงน้ำเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว น้ำเร็วๆเร็วตามบุญเพิ่มไปเร็วเฮ้ยพูดอะลงไปสระเลย สระน้ำที่เดิม นี่ครับ เวลาดื่มน้ำแล้วก็ โมเบลเดี๋ยวให้โมเบลปลูกตรงนี้เลยต้นพิมานนะครับ พิมานโมเบลน่าจะชอบครับผมเพราะว่าเป็นช้างที่กินไม่เลือกครับผมกินได้ทุกอย่างเลยโมเบล ปูเป้ลงไปกินน้ำเลยปูเป้ กินเองเลยดื่มเองเลยครับผม หิวก็กินไม่หิวก็ไม่ต้องกิน อ่ากินอีกแล้วครับเอาให้กินไปเมื่อชั่วโมงที่แล้ว กินอีกแล้วครับผม น่าจะอร่อยนะ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม กินอยู่เขาหาหมองกินอยู่เนาะ หาหมองกินอยู่ <laughs> กินเยอะๆกินเยอะๆนู่นครับยายบุญมีก็อยู่ตรงนู้นครับต้นพิมานฝั่งนู้นนะครับ มาเลือกกินเอาหนูเพราะว่ามันเป็นไอ้แหนแหนเยอะครับผม เป็นน้ำก่อยด้วยแถวนี้มีแต่เกลือเลยเป็นดินเกลือนะครับ มาไปมาถอย มานี่มา บุญเพิ่มเดี๋ยวกวนเขามานี่มาเพี่ยฝั่งนี้นี่มา มานี่มา มาเร็วเร็วเร็ว มา มานี่มา มากินน้ำนี่มองเป็นแปลนนี่ มาตักกก นี่ตรงนี้ไม่มีแหน เป็นร่องอ่าตักเออตักดื่มตักเอา นี่ไปใส่อีก <coughs> ไปแล้วครับวันนี้ทำงานเองกินเองนักเลงพอครับผม <laughs> ไม่ต้องใช้มีดตัดเลยครับ เพราะว่าเป็นกิ่งไม้ที่หักง่ายมากนะครับ ไปเลยครับลากไปกินเลย วันนี้ก็ คืนนี้ก็กินอ้อยนะครับ กินอ้อยแล้วก็ไม้ด้วยนะครับ จัดไปเลยครับจัดไปเลยวันนี้นะครับ ไปเข้าที่ โอ้สุดยอดมากครับ เก่งเก่งบุญเพิ่ม ลากรถก็ได้นะครับดันรถก็ได้ครับบุญเพิ่ม เป็นช้างเคย ทำงานไม้มาก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับรอแห่พรุ่งนี้เก้าเชือกครับสิบเชือกกับน้องน้ำมนต์นะครับผม ปูเป้ อาบน้ำแล้ว เดี๋ยวไปเอาอ้อยให้กิน โมเบลคันใหญ่เลย <laughs> ยังมาไม่ครบนะครับยังเหลืออีก หนึ่งสองสามสี่สี่เชือกครับยังเหลืออีกสี่เชือก คือแม่แก้วกับแม่มูลติดงานอยู่ครับอยู่ที่ยโสอำเภอเริงนกทานะครับ แล้วก็ขันเงินน้อยเดี๋ยวก็มาครับผม เจอกันคลิปหน้าไรหน้าครับผมสวัสดีครับ